โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel มีไกด์นำเที่ยวคนเดียวไม่เท่าไหร่ แต่มี2คนเมื่อไหร่บอกเลยว่าฟิน กิจกรรม One Day Trip 2021 สวัสดีแบงคอก ครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวในกรุงเทพรูปแบบใหม่ เที่ยวฟรี กินฟรี สนุกกันเต็มที่ไปกับ 2 พิธีกรคู่หูตัวแสบ ไมเคิลเกียรติศักดิ์และเพชรตะวัน ที่จะมาเป็นไกด์นำเที่ยวแบบแพ็คคู่ไปไหนไปกัน พร้อมกิจกรรมสุดมันอีกเพียบ ร่วมสนุกง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate เพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมสุด Exclusive แบบนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage The First Ultimate สนับสนุนโดยกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต อีกจุดชมวิวช่วงเย็นที่ชาวสมุยแนะนำก็คือ หาดหน้าทอนครับ หาดหน้าทอนตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกของเกาะ เป็นหาดที่เหมือนประตูสู่เกาะสมุย เนื่องจากมีท่าเทียบเรือรับส่งนักท่องเที่ยว จากท่าเรือสุราษฎร์ธานี และท่าเรือเกาะที่อยู่ใกล้เคียงทำให้หาดนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย จนถือได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางท่องเที่ยวของเกาะสมุยครับ หาดหน้าทอนเป็นหาดทรายที่มีลักษณะโค้งยาวสีเหลืองทอง มีพื้นที่กว้างและจะกว้างมากเมื่อเวลาน้ำลด เหมาะกับการเดินลงไปเล่นเก็บหอย เล่นก่อกองทราย ชมวิถีชาวประมง และรอชมพระอาทิตย์ตกครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูครับผมแต่ระหว่างขับรถมาเนี่ยนะฮะพี่คนขับรถเนี่ยเขาบอกว่าหาดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าหาดหน้าทอนครับน้ำมันลงครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามผมก็เลยขอ พี่ๆเขานะครับแวะลงมาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เรียกตากล้องนะฮะลงมาถ่ายกันที่ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ไมเคิล
คุณน่ะหลบได้แล้วคือ
พี่ไมเคิล
ผมรอมานานแล้วที่จะถ่ายรูปคุณก็บังอยู่ได้
เอา
แอคท่าตั้งนานแล้วโอ้โธ่
นี่ครับนี่ฮะแล้วก็แปลกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตอนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมสังเกตเห็นเรือลำนี้ตั้งตระหง่านเป็นสง่าอยู่ตรงนี้แต่ผมแปลกใจว่าใครเอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้นะคือผมว่านี่น่าจะเป็น best of the view point ที่หลายๆคนจะต้องมาถ่ายรูปที่เกาะสมุยแห่งนี้เลยนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศเรียกว่าผิดแปลกไปจากที่เราผ่านมาเลยนะ
ใช่ครับเพราะที่ผ่านมาคือ adventure อย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้อยู่แบบฮารุฮารา
<laughs> ใช่ ใช่แล้วครับพี่ไมเคิลเพราะว่ามันฮารูฮาราจริงๆครับและที่เราอยู่ตรงนี้คือที่โคโค่แทมนั่นเองครับผม
ใช่ครับ
แต่ผมสงสัยครับพี่ไมเคิล
ครับผม
ทำไมเขาต้องใช้ชื่อว่าโคโค่แทม apostrophe S ด้วย
คือโคโค่เนี่ยครับผมเนื่องจากว่านี่เป็นสมุยเนาะโคโค่นี่ย่อมาจาก coconut ครับผมซึ่งแปลว่ามะพร้าวเนาะแทมเนี่ยคือเป็นชื่อของเจ้าของร้าน
โอเค ครับ
และก็ที่ต้องมี apostrophe s เนี่ยคือเขาจะสื่อหมายถึงว่าคนที่ทำอะไรเนี่ยคือต้องครบเครื่องต้องครบรูปครบรสครบวิวต้องฮาหรูฮาหราแล้วก็อาหารของที่นี่นะครับผมก็จะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับพวกพิซซ่าสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พวกอาหารเด็ดๆเนี่ยผมได้ทำการสั่งมาทั้งหมดอยู่แล้วเดี๋ยวได้เห็นกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมที่เป็น signature ของที่นี่
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับอาหารกันเลยครับ
และตอนนี้อาหารที่อยู่ข้างหน้าพวกเราครับคือ5เมนูเด็ดที่ผมได้ทำการสั่งไปครับผมคุณเพชรครับ
โอ้โหผมคิดว่าคุณเนี่ยจะไม่รู้ใจผมแต่ที่คุณสั่งมาเนี่ยมันคือของชอบของผมเท่านั้นเลย
แน่นอนครับคุณเพชรเพราะว่าเราเป็นคู่หูน้องใหม่ของ The First Ultimate อยู่แล้วครับผมและผมต้องขายของชิ้นนี้ก่อนครับข้างหน้าของผมนี่คือพิซซ่าเดอะดุกครับผมคืออันนี้เป็นตัวยืนของเขาเลยนะ
ครับผม ครับผม มาที่นี่ครับผมสั่งอาหารดูบรรยากาศแล้วก็รับลมทะเลแบบว่าสบายๆนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากดูโชว์ไฟด้วยเนี่ยก็คือต้องมาให้ทันก่อน 1 ทุ่มครึ่งนะ
อย่างที่เรามาเนี่ยเราก็ต้องจองนะฮะไม่ใช่ว่ามาถึง
ต้องจองครับ
walk in แล้วจะได้โต๊ะดีๆแบบนี้นะครับจองก่อนนะครับแล้วจะไม่พลาดโมเมนต์ดีๆสำหรับ Trip เกาะสมุยนั่นเองครับ
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของ Trip เกาะสมุยแล้วล่ะครับ ไมเคิลและเพชรจะเลือกไปชิลหรือไปชิม ลองทายเล่นๆกันดูนะครับ
และตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้อยู่ที่ location สุดท้ายของ Trip สมุยกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับผม
นั่นก็คือคาเฟ่เลอบัว
เลอบัว
เลอบัว yeah
เฮ้ยแลบัวหรือเปล่าพี่
เฮ้ยน้องพี่เดี๋ยวนี้เนี่ยโลกเขาก้าวหน้าทันสมัย international เลอบัวฝรั่งเศส
แลบัวยังไงก็แลบัว
จริงไหมเนี่ย
จริง
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันข้างในแล้วกันเพราะวันนี้พี่นัดกับเจ้าของร้านคนสวยไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแลบัวหรือเลอบัวแต่ผมว่าแลบัว
เลอบัวเชื่อพี่
แลบัวเนี่ย
และตอนนี้ครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยและทางขวามือของผมนั่นก็คือเจ้าของร้านคนสวยชื่อว่าพี่ตาลนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ตาล
พี่ตาลสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ตาลครับพอดีผมเกิดเป็นคอนฟ lict ระหว่างพี่ชายผมกับผมเลยผมเนี่ยนะฮะอ่านชื่อร้านของพี่ตาลว่าแลบัวแต่พี่ชายผมเขาอินเตอร์ครับผมเขาบอกว่าอะไร
ต้องเลอบัวครับเพราะว่าเป็นฝรั่งเศสหรือเปล่าใช่ครับ
ก็ต้องมาหาคำตอบกันหน่อยครับพี่ตาลว่าจริงๆแล้วชื่อร้านอ่านว่ายังไงครับ
จริงๆแล้วค่ะชื่อร้านเนี่ยชื่ออ่านว่าคาเฟ่แลบัวนะคะอย่างที่น้องเพชรพูดถูกแล้วค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไม่นี่ถ้าให้ผมเดาพี่ตาลให้ผมเดานะแลบัวมาจากคำว่า
ดูแล
ไม่ใช่ดูแลมาจากคำว่าดูใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะดูเป็นแลเนี่ยเป็นภาษาใต้ที่แปลว่าดู
ครับ
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
เมนูแต่ละเมนูเนี่ยมีความเป็นอีสาน
ใช
แล้วก็มีค่วามเป็นภาคใต้ด้วยคือ
ใช่ค่ะ
มันรู้สึกเหมือนมีความเป็นฟิวชั่นอันนี้คือยังไงครับพี่ตัน
ใช่ค่ะคือทางร้านเราอะค่ะจะเป็นการนำเสนอระหว่างอาหารอีสานใต้แบบฟิวชั่นค่ะใช่ค่ะ
อ่า คือผมไม่เคยทานใบบัวมาก่อนมันทานได้เหรอครับ
ทานได้ค่ะกลีบบัวนะคะตัวกลีบนะคะ
ก็คือตัวสีชมพูพวกนี้คือสามารถทานได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ที่มาจากดอกบัวตัวดอกบัวตุมๆเนี่ยค่ะเรา
ครับ
ครับผม
สามารถแบ่งออกมาเป็นกลีบกลีบได้
โอ้โห
โอเคครับคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวพวกเรานะฮะต้องขออนุญาตนะฮะไปทานก่อนนะครับแต่ว่าก่อนที่พวกเราจะไปทานอาหารกันนะครับพวกเราก็มีของฝากจากทางรายการนะครับมาฝากพี่ตาลด้วยนั่นเองครับผม
ใช่แล้วครับผมนั่นก็คือถุงผ้ารักโลกลายแบบน่ารักน่ารักมีโลโก้รายการ The First Ultimate ครับผมก็อยากจะมอบให้พี่ตานะครับเอาไว้เป็นช้อปปิ้งหรือว่าเอาไว้สะพายเก๋ๆเท่ๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับผมพี่ตาลวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
งั้นเดี๋ยวเรามา test ที่คำแรกก่อนดีกว่านะครับเรียกว่าเป็น signature ของร้านนี้นะครับที่ต้องทานกันนั่นก็คือเมี่ยงคำนั่นเองนะครับเป็นเมี่ยงคำที่ใส่ลงบนในกลีบบัวนะครับแล้วก็
มีใบชะพลูเนาะ
มีใบชะพลูด้วยนะครับผมซึ่งเราต้องทานทั้งคำ เมนูต่อมาครับเดี๋ยวเรามาลองข้าวยำกันนะครับซึ่งเขาต้องทานกับน้ำบูดูด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมเลื่อนมาครับ
โอเคเลื่อนมาเลย
สำหรับคนที่ไม่เคยทานเนี่ยเมื่อกี้ทานไปนี่คือถือว่าอร่อย
ผ่านมากเป็นหนึ่งคำที่เหมือนมีทุกอย่างเนาะอยู่เหมือนแบบเป็นหนึ่งคำคำเล็กๆนะครับแต่ว่าเหมือนมีทุกอย่างอยู่ในคำคำนั้นแล้วครับเป็นอีกหนึ่งจานครับที่ให้ผ่านครับแล้วก็อร่อยมากครับผม
ใช่ครับ อร่อยมากครับผม
และเมนูสุดท้ายของวันนี้ครับผมนี่เลยขนมจีนน้ำยามันปูนะครับผม
นี่ครับ
โอ้โห โอ้โห เป็นไง
คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าปูคือเนื้อแน่นใช่ไหมเมื่อกี้คุณทานปูเยอะเหมือนกันนะ
ถูก ถูก
เนื้อแน่นมากแล้วก็รสชาติคือทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมว่าผมไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจัดมาเป็นคำๆเนี่ยมันทำให้เวลาเข้าไปปุ๊บมันกินง่าย
ใช่
แล้วมันแบบ มันอร่อยอ่ะเฮ้ยอันนี้ผมก็จองเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคโอเคโอเคจองไม่จองไม่รู้แต่ยังไงก็ตามมื้อนี้เราทานด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่มาที่สมุยนะครับแล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ก่อนที่จะกลับกรุงเทพหรือว่าก่อนที่จะกลับภูมิลำเนานะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่ร้านแลบัวได้เป็นอีกหนึ่ง location นะครับที่ควรมาเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็มาทานอาหารกันก่อนขึ้นเครื่องกลับจังหวัดของคุณนั่นเองครับผม
ใช่ครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากของอร่อยกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก วันนี้แจกฟรีทั่วประเทศครับ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าไมเคิลและเพชรชมโชว์ควงไฟริมชายหาดที่ร้านใด ระหว่าง TF1 Coco Times หรือ TF2 Cafe เลอบัวสมุย ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล รับไปเลยขนมกะละแม จากร้านยาหนมคุณป้อมกะละแม เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 3 รสชาติ วันนี้แจกฟรีทั่วประเทศครับ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
และแน่นอนครับสำหรับ Trip สมุยของพวกเราครับผมต้องบอกเลยว่าแจกฟรีทั่วประเทศครับสำหรับใครที่อยากกินกะละแมเนี่ยห้ามพลาด
อย่าลืมนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ แล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกับพวกเราทั้งสองคนครับ เอาละฮะ 2 สัปดาห์ผ่านไปนะครับ ยังไงก็ตามถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยจะต้องส่งต่อให้กับพี่ๆบ้างแล้วนะครับให้ไปเที่ยวกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นครับเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของพวกเราก่อนเลยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ เอมม่า by AXA จากกรุงไทย AXA Canon Printer V Skincare Expert Protection Sunscreen The First Tour and Travel โนราบุรี Resort and Spa เสื้อผ้าจาก Quicksilver และสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
พวกเราทั้งสองคนนะครับก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับที่พวกเราทั้งสองคนจะไปที่ไหนรอติดตามไว้ให้ดีครับเพชรและไมเคิลกลับมาเจอกับพวกคุณแน่นอนครับ วันนี้ลาไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับโปรแกรมทัวร์สุด exclusive แบบกินหรู อยู่สบายที่เกาะสมุย สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเกาะ เที่ยวชมความสวยงามของทะเลสมุยแบบเต็มอิ่ม ที่สุดของจุดชมวิวบนเกาะวัวตาหลับ ถ่ายรูปหาดทรายสวยกับหมู่เซเลบที่เกาะมัดสุม ที่พักสุด exclusive ห้องพักแบบพูลวิลล่าระดับ 5 ดาว เดินทางวันที่ 7-9 มกราคม 2565 จำนวน 3 วัน 2 คืน ทั้งหมดนี้กับราคา 24,900 บาท แต่พิเศษเฉพาะแฟนรายการเพียง 15,900 บาท จำนวน 30 ท่านเท่านั้น โทร 065 879 3936
เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.